น้องๆทุกคนจาก จากบ้านบิ๊ก
อืม
ที่มาช่วยกันเนี่ย ก็มีส่วนทำให้คุณพ่อสามารถผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้อย่างแบบราบรื่น
อืมก็บอกตลอดว่า
ใช่ครับ
ถ้าไม่ได้แฟนคลับเนี่ยคุณพ่อก็ตื้อไปหมดเหมือนกันเพราะว่านั่นทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ใช่ ใช่
ครับ
มันเหมือนประเด็นดัง
ก็คอยอยู่ข้างๆ คอยพูดคุยอยู่ตลอด เพราะนาทีนี้คงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่ากำลังใจนะคะ ที่แดนวรเวทและบีมกวี ส่งให้คุณพ่อของเพื่อนสนิทบิ๊ก ดี ทู บี ค่ะ หลังจากคุณแม่ยุพาคุณแม่ของพี่บิ๊กเนี่ยนะคะ จากไปด้วยภาวะหัวใจทำงานผิดปกติเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และมีพิธีฌาปนกิจเมื่อวานนี้ที่วัดหนามแดง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็นอกจากแดนและบีมแล้วยังมีคนในวงการบันเทิงนะคะ อย่างชาชาริตา เลโอ และพี่แหม่มพัชริดา มาร่วมส่งกำลังใจด้วย ซึ่งทั้งแดนและบีมบอกว่าหลังจากนี้จะยังดูแลคุณพ่อเหมือนเดิมเลย หลักๆคือเรื่องให้กำลังใจกันก่อนค่ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะจากกลุ่มแฟนคลับ Big ดี ทู บี Family ก็คอยแวะเวียนไปเยี่ยมและดูแลคุณพ่อมาตลอด ทั้งก่อนและหลังที่ Big ดี ทู บี จะจากไปนะคะเป็นความผูกพันที่เหมือนทุกคนเนี่ยเป็นลูกหลานของครอบครัวกิติกรเจริญไปแล้วจริงๆล่ะค่ะ
ก็คุณพ่อก็รักษาตามอาการนะครับแล้วก็ คุณพ่อก็บอกตลอดว่าเมื่อไหร่ถ้าแบบ มีอาการอะไรที่ชัดเจนคุณพ่อก็ รักษาทันทีคุณพ่อเขาไม่ท่านท่านไม่รออยู่แล้วนะครับผมนี่คือความ
ใช่ อืม อืม
เอ่อใจสู้ของคุณพ่ออยู่แล้วนะครับในความเข้มแข็งของเขา
อืม ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเอ่อที่ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลคุณพ่อจะทำอย่างไรต่อเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่านะวันนี้ขอ ให้ทุกอย่างสงบนิ่งที่สุดคือจิตใจ
อา
เขาถึงจะรู้ว่าอนาคต มันจะยังไงต่อไปในชีวิต
เป็นไง อือฮึ เมื่อกี้นี้ที่ผมคุยก็มีชวนคุณพ่อว่าคุณพ่อน่าไปเที่ยวต่างประเทศบ้างอย่างเงี้ยครับ หลังจากนี้ก็คือ หลังจากที่ดูแลทั้งทั้งบิ๊กแล้วก็ดูแลคุณแม่ใช่
ให้เวลาตัวเองบ้างใช่ไหม
ก็อาจจะแบบได้มีเวลามากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เรื่องการดูแลจริงๆก็เรียกว่าไม่ต่างจากเดิมเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าคือก่อนที่ก่อนที่คุณแม่จะเสียคืออยู่กันสองคนคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเราก็แวะเวียนไปไปมาหาสู่กันเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งอยู่แล้วพอ คุณแม่จากไปเนี่ยถามว่าคุณพ่ออยู่คนเดียวแต่ว่าพวกเราก็ยังมีคิวแวะเวียนกันมาเหมือนเดิมในขณะที่การดูแลยังมีทั้ง part ที่ครอบครัวกิติกรเจริญดูแลคุณพ่อ เพื่อนพี่บิ๊กมาคอยดูแลคุณพ่อแล้วก็เป็นพวกเราเด็กๆที่คอยเป็นลูกหลานที่แวะมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่
สำหรับสุขภาพของคุณพ่ออุดมในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีที่เพิ่งผ่าตัดรักษาอาการจอประสาทตาข้างซ้ายฉีกเฉียบพลันไปก่อนหน้านี้นะคะ อาการดีขึ้นแล้วอยู่ในช่วงพักฟื้นค่ะ ซึ่งทางคุณหมอแจ้งว่าอาจต้องใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนเพื่อฟื้นตัว ซึ่งตอนนี้คุณพ่อต้องระวังเรื่องการเจอฝุ่นควัน แล้วก็คอยหยอดตาตลอดนะคะ ซึ่งทางบ้านแฟนคลับ Big ดี ทู บี ก็จะคอยพาคุณพ่อไปโรงพยาบาล เพื่อติดตามอาการเรื่อยๆ รวมถึงโรคปอดที่เป็นโรคประจำตัวด้วยที่ต้องไปพบคุณหมอตามนัดเหมือนกันละค่ะ